สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหน ผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำ ชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาด และเติมไวมากๆ วิธีการเติมก็ง่ายๆ ใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อย ไม่เกิน ห้า นาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้ว ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรง ไม่มีโดนแบนแน่นอน หากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะ ไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับ เติมดี เติมไว เติมปลอดภัย เติมที่ Top Up Gamer โอ้โห จอน
อืม
ชิบหายแล้วจอนหาปืนแล้วจอน
สวยพี่ครับ
ยิงมันเลยจอน
หืมเอายังเอาไง
เอาเลยจอน
เดี๋ยวมองดูดิว่าตึก เฮ้ย ข้างหน้าสามชั้นไม่มีคนไป
ล่าสุดกูเห็นว่ามันมีคนนะจอน
ไม่มีไม่มีเชื่อกูดิ
มันกำลังนัวกันอยู่เลยจอนและเวลาเราต้อง
เฮ้ยเฮ้ยกูทั้งสอง
ตายเลยจอน
ตัดไปจอ
เหลือข้างหลังจอนเฮ้ยมีคนอยู่ตรงไอ้ช่องช่องจอนน็อกจอน
เฮ้ย
น็อกไอ้น็อกสองแล้วจอนชาร์จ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 
ระวังตรงนี้นะเว้ยมันวิ่ง ไปตรงนี้ตัวหนึ่งนะ
Watch out!
ออนไซด์มาดิ
ข้างหลังตัวหนึ่งกำลังวิ่งมา
หมดที่จอนเหลือบ้านไอ้เนี่ยเพื่อนไอ้ฝั่งนู้นอะฝั่งขวา
เฮ้ยนี่ไง
ตรงไหนวะจอน
เนี่ยเนี่ยข้างหลังเนี่ย
Marked a location.
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่งมาเร็วจอน
กี่ตัวกี่ตัวเนี่ย
สองสามตัวเลย
ตรงไหนของหลังของมือคือตรงไหนวะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ mark กูเนี่ย mark กูเนี่ยแต่วะ mark กูอยู่ไหนวะเออเหี้ย
Watch out!
ไอ้บอลอย่าเพิ่งบอล
สวยเออ good job เลยจอน
ออนโอ้ยเลสโซน
อย่าไอ้เอ้ ทิวทิวทิวมึงออกไปไกลๆเดี๋ยวเพื่อพวกตรงนี้โดน
<laughs>
แบ่งเบาภาระกันอยู่คือที่กูบอกบอยมึงห่างๆออกไปนี่คืออะไรเพื่อกูกับพี่แก๊ปโดนเลสโซนมึงจะได้แบบมาชุบพวกกูได้เข้าใจไหม
ไม่ถ้าเกิดว่ามึงโดนมึงก็ตายดิเหลือพี่แก๊ปคนเดียว
เออใช่ว่ะโหแก๊ป
นี่เราครองบูทแคมป์งั้นหรือ
ใช่แล้วจอน
มันสนุกจริงๆนะจอน อ๋อนี่ตาแรกของวันเลยเนี่ยที่เรายึดบูทแคมป์
ใช่แล้วจอน เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เย็ดเคกูตกใจเลยแม่กูเจองูเจ้าที่โอ้โหหัวใจกูจะวาย ไอ้เหี้ย
ไม่มันน็อกใช่ไหม
มาตายเลย โอ้ยเหี้ยเหี้ยจัด ตอนแรกกูเก็บของอยู่เว้ยแล้วมันก็ไม่ยิงกูยินเสียงดังแก๊กแล้วกูหันไปมันฟึดเรียบร้อยตอนแรกเราลงไหนพาราไดซ์ใช่ปะเอ้ยบูทแคมป์นี่หว่า
กำลังสามไหม
เอ้ยไปดู พาราไดซ์ปะกูว่าอาจจะมีคนลงตัดหมอกเพราะว่า red zone ลง
ไปดิปะ
ไปดิ
นั่นไงบ้านซ้อ
มันซอสใช่เลยจอน เอ้า บอทเหรอ
เออ
มีคนมีคน
จริงใครก็ไม่รู้
ตรงไหนพี่
บ้านโกะมีคนบ้านโกะ ไอ้ตรงทางเนี่ยนะแต่ไม่เอานะ ที่สามเลยบอล
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช่ เหมือนกำลังมา
เออ เอาไง
หลังเขา แป๊บนึง ขอยืนที่สูงก่อนเฮ้ยมีหมวกสามตรงนี้ ไปเอาเลยสภาพมือหนึ่ง
เฮ้ย มามามาบ้าน บ้านข้างล่างดิ
นี่พี่แก๊ปพี่แก๊ปนี่
ด่วนเลย
I got supplies.
ด่วนเลยด่วนเลยมีคนมาเต็มเลย
โอเคโอเค
ตรง airdrop
กำลังไปกำลังไป
อ๋อ airdrop มันลงนี่ไง
อะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันหิว airdrop
Marked a location.
อู้ตรง airdrop เลย smoke ขึ้นเต็ม
เฮ้ย
แล้วผมจะอ้อมหลังอยู่
เข้าไปในลืบนี่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่แน่ใจว่ะกูอ้อมซ้ายมาอยู่อะ
เฮ้ย นี่นั่นทุกดอกที่ออกแรง
ตรงไหนวะ
ซ้ำเลย นี่นี่ในลืบเลย พี่แก๊ปเฝ้าฝั่งนู้นให้ผมหน่อย
อยู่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 
มันแค่น็อกเหรอ
เออ ระวังนะเว้ยเฮ้ยระเบิดครับวะ
ไอตัวนี้ก็แค่น็อก
เฮ้ย ทำไมมันขึ้นควันอ่ะ
เออแต่มีสโมคขึ้นตรงนี้นะ
ดันนี่ดันเข้าไปเลยมันอยู่ในบ้านนั่นแหละ เป็นเคชุดใหม่
หมดแล้วเหรอ
ยังยังมีอีกในบ้าน
น็อก
เฮ้ยมันคนละตี้กันเหรอ
ซ้ำอันนี้อันนี้ซ้ำใช่ไหมเนี่ย
สองตัวมีสองตัวเนี่ยที่พี่ยิงตายเมื่อกี้
อ๋อเจอละ ข้างกำแพงข้างกำแพง
Marked a location.
เจ็บมาก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฝั่งนู้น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 
เฮ้ยอุ๊ย
อุ้ยดูเลือด
เจ็บมากก้อนหินพี่
เจ็บมากพี่ก็เจ็บมาก แป๊บแป๊บพอปั๊มยาก่อน
เฮ้ยทิวตรงนู้นเก็บยังนั่นน่ะ
Watch out!
ดูในบ้านนี้ก่อนดีกว่าเคลียร์บ้านนี้ก่อน
นี่นี่มันอยู่ตรงแพงเนี้ย เออ
ที่สโมคก่อนนะ ขยายขยายวงเราก่อน
ผมยิงแบบ เลือดไปหัว รถเยอะเหมือนกันนะตัวนั้นอ่ะ
ไหนวะ
เออพี่ไม่เห็นตัวมันอะ
ก้อนหินนี้
ไม่เห็นรู้ว่าหลังหินตัวหนึ่งมันมีสองตัว
Marked a location.
นี่ไง มันยิงกูมานั่นน่ะตรงนั้นเลย
เอาหัวไปนัดนึง
ตรงไหนวะตรง mark หิน mark เหรอ
เนี่ยตรงนั้นแหละเออหินเลย
หินหินใช่ใช่หินหิน mark เลยหิน mark เลยหลังหิน
มาผมอ้อมมายิงหลังมันให้ ยิงดักไว้หน่อยยิงให้ให้มันไม่ให้มันโผล่มาข้างหลังอะ โอ้ยทนาย ผมเห็นละ
ตัวกูยิงกดไปให้ อ๋ออยู่นู่นตัวนู้นตัวนู้น
อืม
เขาหัว
น็อกสองมาเลย
ไป ตรงนู้นน็อกยังตรงนู้นนะ
น็อกสองสองเลยสองตัวเลย
Marked a location.
โอเค
น็อกสาม
หมด
ยังยังยัง ต้องเหลือหนึ่ง ไอ้บนมันหัวมันหัวมันหัวเพื่อน
เอาไม่ใช่ เฮ้ยข้างบน
โอเคหมด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่บนนี้ได้เล่นได้อยู่นะเพราะว่าวงมันอยู่ตรงกลางอะ ลองเช็คในบูธอะวิ่งกระจายกระจายกันดูก็ได้อยู่บนเขาเนี่ยไม่ต้องลงไปข้างล่างอะปลอดภัยอยู่ บอลมึงมองเขานี้ให้หน่อย
Watch out!
เดี๋ยวกูไปดูแถวแถวพาราไดซ์แล้วก็ตรงข้างหลังนี้ให้
เออแป๊บนึง กูต้องไปอยู่ที่สูงอ่ะตรงนี้กูมองไม่เห็น
เออขึ้นมาข้างบนก็ได้ขึ้นมาข้างบนอะ
พี่ดูบูธได้อยู่
มันเหลือหกอ่ะหกตัว
ใช่
ใช่แล้วจอน
เราจะได้กินไก่แล้วจอน
เฮ้ยจริงด้วยทิวมามาข้างบน
เนี่ย
Watch out!
โอเค รอมันลงมาก่อนก็ได้นะ ถ้าเกิดว่ายิงไม่ได้อะ
ยังไงยังไงมันเลงกูอยู่
มันรอมันมองมึงเหรอ
เลงกูบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันนั่นน่ะนั่นน่ะ
ตรงไหนนะ
Marked a location.
ยอดเลยเหรอ
เนี่ยตรงม้ากูเลยเห็นปะเออ วิ่งอยู่นั่นน่ะเห็นปะลองลงมาสอง ตัว
Watch out!
ยิงได้ปะวะ ไหนว่าจอน
เฮ้ยโอ้โหเฮียต้องไง้
โอ
พี่แก๊ปพี่แก๊ปพี่แก๊ป
อ่า
โดนเลยพี่ตรงนี้
สมองให้
จบจบจบ
ตรงนี้ตรงนี้
ใครยิงนายมานะจอน
ในบูทแคมป์
เฮ้ย เฮ้ยเห็นได้ไงวะ
เฮ้ยชิบหายแล้ว ก็พี่แก๊ป ยูมินมินอะ หลบก่อนนะ
ชุบชุบได้ไหม
จบได้
กูได้ได้ตัวหนึ่ง ตาย ตัวนี้ป่ะชื่อนี้ป่ะ คอปเด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่รู้วะ
อ๋อเออน่าจะตัวนั้นมั้งนี่นี่มันมาแล้วมาเร็ว
Watch out!
นี่ตรงหลังหิน
Watch out!
หลังหินนี้มาแล้ว
Marked a location.
เอาเชี่ยตุ๊กตากู พี่แก๊ปเล่นกับบอลก็ได้พี่ ผมมีทนายอ่ะเดี๋ยวผมยิงช่วย และแล้วก็ถึงวันที่กูตกใจตุ๊กตาตัวเอง บอลบอลแอบก่อนเพื่อน
บอกแล้ว
โอ้ยร้อยนัด บอลตรงไหนน็อกอ่ะ
นี่นี่ตรงนี้ตรงกูยิงตายเลย กูยิงแบบลากเลยอะ ดูหน้าหินตรงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงนี้หินเนี้ย
Watch out!
หินนี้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 
Marked a location.
เจ็บหนัก
นั่นแหละตรงมาร์กอะ
โอ้ยิงไม่ได้ว่ะ
กูยิงไม่ได้เหมือนกันนะ
มันอยู่นอกวงเดี๋ยวมันต้องวิ่งเข้ามาหาเรา
ใช่
รู้จัก assassin เปล่า
สวย
เล่นตรงนั้นแหละเพื่อนวงมึงที่มึงสวยแล้ว สงสัยพวกนี้ไม่รู้จัก Assassin's Creed
จบ
โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม